ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียน ชุมชนหมู่ 8 สะพานสูง สุเหร่าซีรอ ศิลปะสร้างสรรค์ที่คั่นหนังสือแสนสวยกับครูนุชและครูนีค่ะ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ สัปดาห์นี้นะคะ พบกับคุณครูนุชค่ะและ
ครูนีค่ะ
ค่ะและสัปดาห์นี้นะคะ คุณนุชกับคุณนีมีกิจกรรมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์นี้มีชื่อว่า
ที่คั่นหนังสือแสนสวยค่ะ
ค่ะ แล้วเรามาดูอุปกรณ์ที่ใช้กันเลยนะคะ มีดังนี้ค่ะ เริ่มจากกระดาษ A4 ค่ะ ดินสอค่ะ เมจิกสีดำค่ะ สีไม้ค่ะ
กรรไกรค่ะ ไม้ไอศครีมค่ะ และสุดท้ายกาวค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
เริ่มจากให้เด็กๆวาดภาพตามจินตนาการของเด็กๆ ลงไปในกระดาษ A4 ให้มีขนาดตามที่เด็กๆต้องการค่ะใช้ปากกาเมจิกวาดทับลงไปบนภาพอีกครั้งนะคะ เมื่อวาดภาพเสร็จแล้วให้เด็กๆระบายสีภาพให้สวยงามนะคะ เด็กๆควรระบายสีภาพให้อยู่ในกรอบ ไม่ให้เลอะออกไปด้านนอกนะคะ เพื่อเป็นการฝึกการประสานสัมพันธ์ระหว่างมือและตาค่ะ ใช้กรรไกรตัดภาพที่ระบายสีเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนนี้นะคะ เด็กๆต้องใช้ความระมัดระวังในการใช้กรรไกรในการตัดกระดาษนะคะ ควรมีผู้ปกครองดูแลขณะตัดกระดาษด้วยค่ะ จากนั้นทากาวลงบนไม้ไอศครีม แล้วแปะลงบนภาพที่ตัดไว้นะคะ แปะด้านหลังภาพนะคะเด็กๆ
เสร็จแล้วนะคะ ที่คั่นหนังสือแสนสวยของคุณนุชกับคุณนีค่ะ เด็กๆนะคะสามารถวาดเป็นรูปอื่นตามจินตนาการของเด็กๆได้นะคะ อย่างเช่นผักผลไม้
สัตว์น้ำ
สัตว์น้ำ
สัตว์บกค่ะ หรือว่าจะเป็นดอกไม้ดวงดาว หรือว่า ผักต่างๆก็ได้นะคะ และที่คั่นหนังสือแสนสวย อันนี้ใช้กันยังไง เดี๋ยวเรามาดูวิธีใช้กันเลยนะคะ
ค่ะเมื่อเด็กๆอ่านหนังสือยังไม่จบนะคะพอดีว่ามีผู้ปกครองเรียกหรือว่าจะต้องไปทำธุระกับผู้ปกครองนะคะ เด็กๆก็สามารถนำที่คั่นหนังสือแสนสวยของเราวันนี้นะคะ มาคั่นหน้าเอาไว้ก่อนเลยค่ะ เมื่อทำธุระเสร็จแล้วค่ะ เราก็จะกลับมาอ่านหนังสือต่อใช่ไหมคะ เราก็เปิดหน้าที่เราคั่นหนังสือไว้ นี่ไงคะ เจอแล้วค่ะ หน้าที่เราอ่านค้างเอาไว้ค่ะ
และคุณครูขอฝากให้เด็กๆฝึกอ่านหนังสือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือเรียนหรือหนังสือนิทาน หนังสืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ให้เด็กๆฝึกอ่านหนังสือให้มากๆนะคะ เพื่อต่อไปเด็กๆจะได้อ่านหนังสือเก่งยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ ในวันนี้นะคะ คุณครูขอจบกิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะ หลังจากที่เด็กๆทำกิจกรรมเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆถ่ายรูปหรือคลิปวิดีโอค่ะ ลงมาในไลน์ห้องด้วยนะคะ คุณครูรอให้ดาวเด็กๆอยู่ค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ